แต่ว่ามันอยู่ไกลหมองกินแหม
อืม เขาน่าสิบ่ค่อยมี
เตรียมตัวเดินทางครับ
น่าจะ
โรงเรียนบ้านโคกสว่างมือแรง ตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสง จังหวัด
มื้อนี้งานฟรีบ่
อุดรธานี
น่าจะฟรีเห็นพ่อกันใช้ลงสาดเต็มแล้ว
เห็นเพิ่นลงคลิป สาดเต็ม
วันนี้งานฟรี
หน้าเวทีแล้วครับ
เอาแขนพ่อเอกไปถึงยังเลยจ้ะ
ใส่
ไปค้ำยังมาสองข้างเลยลูกลูกไปพอเลยนะ
ไปตูนอย่างมากนะ
โอ้ ไปอันนั้นหมองกำแพงหมองหันนะ กำแพง ข้างๆ
อีกข้าง
โอ้ยผิววันแดงดำซะล่ะ
อีกข้างหนึ่ง
โอ้ยเป็นหัว
โอ้ยเพิ่น ไปหูดเล็บหูดหนังเผามันเหรอเด้อ
เออบอกบ่ได้เด้อ
เออหาวาเด้อ
เอียงเกาะเอียงเกาะตุ๊กแกผี
อุดรธานีอีก มือหนึ่งครับ
ตุ๊กแก
อุดรมือที่สองครับ
ซื้อร้านไหมตุ๊กแกผี
ตุ๊กแกผี ร้านกำจัดตุ๊กแกผี
เสริมสวยตุ๊กแกผี
เออ
โอ้ซื้อร้านเพิ่นบ่
แม่นจะซื้อร้านเหรอ
แม่นตุ๊กแกผีแล้วน่ะ
เอา บ่ฮู้ซื้อร้านเลยนะ มื้อนี้ก็ บ่ไกลจากงานครับ
เอ๊ะ
ห่างงานอยู่
เอ๊ะ
ประมาณ10 กิโลครับ
ออกทุกห้องแล้วแม่ให้ความสะอาดเลยด้วยจ้า
เดินโรงเรียนอย่างดีเดิน
คืนนี้
สถานที่อย่างดีครับมื้อนี้เห็นเพิ่นถ่ายคลิปลง
ปูนเดินหญ้าอย่างดีเลย แม่น
โคกสว่างนะคะตำบลหนองแสง
สาดเต็มล่ะ
จังหวัดอุดรธานี
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่8 9แม่นบ่9เนาะ อีกบ่จักมื้อสงกรานต์ล่ะครับ
มิถุนา
เขาเล่นละแหม่
พฤษภามิถุนา
เมื่อวานนี้ขี่รถมาก็ยังมีคนเล่นอยู่เด้
เมื่อวานขี่รถมากเขาเล่นน้ำกันเหรอแหม่
เจ้าเล่นแล้วเขาคือบ่เอาน้ำใส่
เออ
ข้างบ้านอันถาบสีถาบเนี่ยข้างคุณน่ะ
เออเออแม่น
เออเป็นสาดน้ำกัน
อะไร
อากาศร้อนครับมื้อนี้
เอาน้ำใส่เนี่ย
พฤษภามิถุนา กรกฎา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ใกล้เย็น ขายอ้อไหมอีก2 เดือนไหม
นั่นเห็นบ่
คือไว้แท้
คายอ
แป๊บเดียวเนาะ
วันเกิดล่ะ
คายอ
เร็วอยู่เลยถือว่าเร็วเลย
วันที่ 13ก็ไปจัดวันเกิดอุ๋งอิงอยู่ขอนแก่น
ถือว่าเร็ว
อืม
แล้วก็17ก็นั่งขาย โอ้
<laughs>
สำหรับท่านชาย
มื้อนี้ ห้องพักสไตล์หยังนี่เพิ่นเอิ้นหยังคือบ่มีหลังคา สไตล์ยุโรปบ่
สายยุโรป
สไตล์ยุโรป แต่ว่าเย็นดีเด้
เออ
คิดว่ามันบ่มีหลังคามันสิร้อนบ่ เย็นสบายเลย แอร์เย็นเฉียบ
ตอนแรกพี่เฮงยาอู้ยฮ้อนบ่น้อยัน
เออคิดว่าหน้าร้อนสิร้อนนะเย็นเฉียบเลย
นอกว่าเห็นมีหลังคาเนาะ
จนหนาวแหม
บ่เย็นจนหนาวเนาะ
แอร์เย็นจนหนาว
เย็นดีขนาด
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะเฮ็ดดีเนาะ
เพิ่นเฮ็ดดีอยู่
เท่ดี เสียแต่บ่มีหม้องจอดรถหม้องอั่นโฮมจอดรถ
คันเฮ็ดบ่เป็นร้อนนะ เอ้าแถวนี้มันคือมีภูเขานำบ่นี่
ยังว่าอั่น
เอ้า
เพิ่นน่าสิให้มาชมวิวเนาะที่เพิ่นเฮ็ดรีสอร์ทเนี่ยจ้ะ
มีภูเขาน้อยๆเนาะ
เงียบดีพร้อมแต่บ่มีแนวกิน
มีภูเขาพร้อมครับ บรรยากาศดี มื้อแลงพี่น้อง FC แฟนคลับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ โรงเรียนบ้าน โคกสว่างบ่
ขวาซ้าย
โคกสว่างหรือโคกสะอาด โคกสว่างเนาะ
โคกสว่าง
โคกสว่าง
โรงเรียนบ้านโคกสว่าง
ตำบลหนองแสง อำเภอหนองแสงนี่บ่เคยมาเล่นบ่แม่นบ่
จังว่าคือบ่คุ้นปานใด
คือบ่เคยได้ยินจ้ะ
บ่เคยเลยล่ะ
แม่น บ่ค่อยคุ้น
บ่ค่อยคุ้นนะบ่เคยมาเล่นหรอกวะ แต่ว่าเป็นงานฟรีแม่นบ่ หรือ
งานฟรี
งานฟรีเห็นสัตว์
น่าจะงานฟรีล่ะ
พ่อกันใช้ลงสาดเต็มเดินแล้ว
แต่ก็บ่แน่ได้งานเก็บบัตรเพิ่นก็บ่ปูสาดล้อคือกัน
เก็บบัตรก็รอได้คือกัน
เออ
นี่ล่ะอะไรเซิร์ชบอกว่างานดี
พูดน้ำไปแล้วนะ มันฮ้อน
เพิ่นว่างานฟรีแม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งพ่อ
เตรียมตัวแล้วครับ จะออกเดินทางแล้ว ประมาณ 10บ่เกิน20นาทีครับ ถึง
เขาไปหากินข้าวหน้างานพุ่นเนาะ
อืม
แล่นผ่านไปก็คันมันอันนี้ก็
แล้วมันพ่ออิหยังก็กินดิ
มีหม้อง
พ้อก็อันนี้ก็ได้
เนี่ยบ้านโคกสว่างเนี่ยเบิ่ง
จะไปงานก็ผ่าน
สาดเต็มแล้วพ่อกันใช้ลงรูปได้ไหม
สาดเต็มแล้วครับ
แต่คือบ่มีสังกะสี
งานฟรี งานฟรีมันบอกเราว่างานฟรีไหม
อุดร มื้ออื่นขอนแก่น
อืม
แล้วก็กาฬสินธุ์แล้วก็กลับไปศรีสะเกษครับ
เฮ็ดปาก คันวิ่งร้องอันเฮ็ดเช้าน่ะเฮ็ด
ชุมพรติ
อุทุมพรโคกจาน
ปากนำ
โคกจานบ้านที่ไปเล่นก่อนสิมาเล่นบ้านหนองคูมื้อนั้นนะ
ไปแล้ว
เทศบาลบ่
เทศบาลบ่
โอ้
คนหลายเดะเที่ยวอะ
เทศบาลตำบลโคกจันทน์เคยไปลงตอน14เมษายน2ลูกฮี
โคกจาน อ๋อตอนนั้นน่ะได้เบิ่ง
บ๊ายบา
แม่น
ในคลิปอยู่คนหลายแรง
ยเดี๋ยวป้าตามไปนะ
หลายคักอีหลีหลายแบบมืดฟ้ามัวดินเลย14เมษายนพุ่นน่ะจำได้เลย
เอ้าก็ตอนวันที่ก่อนสิมาเล่นอยู่บ้าน
อยู่ไสล่ะ
สองลูกฮีจัด
ก็
วันนี้
เดือนธันวาปีที่แล้วนั่นเห็นบ่ ก่อนจะมานะ หลายคักคือกัน
เทศบาลตำบล
อ๋อคือมี
โคกจาน
มีเครื่องบิน
เอาสนามบินอุดรเนาะ
ติ
เออ อยู่ใกล้เลยด้วยเนี่ย
อืม
แต่ว่าคือมีภูเขาแนมเบิ่ง อุดรมีภูเขากันเหรอ
อู้หยังอันนี้
โอ้
ต้องถามพี่หมอนแล้ว
โอ้โอ้มโนลม
เราเป็นคนเชี่ยวชาญอุดร
เออบ้านเพิ่นเนาะ
โอ้ รีสอร์ทเพิ่นคือเฮ็ดแบบดีเนาะ
แม่น
สไตล์อิหยังเนี่ย
เดี๋ยวแต่เราจอดปลูกต้นไม้ให้เราจอดรถเนาะ
เหลือแต่โฮมจอดรถ
มาเฮ็ดใหม่ใหม่เดะนี่
แม่น
แล้วใหม่ใหม่เลย
ยังบ่ทันฮอดปีเลยจ้ะ
แม่น เฮ็ดอย่างดีเดะ
ในรีวิวน่ะ
ประตูอิหยังห้องข้างในอิหยังน่ะอย่างดีเลยเดะ
เฮ็ดดี
รู้สึกดีๆเนาะ
เย็น แบบ จนหนาวเลย
เออใจแม่หน่อยอยู่เสียติ
<laughs> ได้นอนเตาอบอยู่สองมื้อว่าหั้น
โอ้ต้นไม้เพิ่นก็งามเด้
เปิดแอร์บ่เป็นบ่ เปิดเอาแต่พัดลมมัน
อืม
บ่เปิดความเย็นเนาะ
จักหลังหนึ่ง
ยายเลาก็เว้าม่วนยายเลาเว้าดีดี
8หลัง 8 6 48เต็มทุกมื้อก็มื้อละ5,000พุ่นเด้เนาะ
พู้นแหล้ว
ยายเลาเว้าดีดี
เต็มอยู่ให้นะเขาจะมาเขาเข้าเดี๋ยว
<laughs> เป็นมานอนวิน
แบบนั้นแหล้วกินง่าย
บ้านเพิ่นไฟดับบ้านเพิ่นไฟดับบัดนี้แอร์
<laughs> เป็นมาตากเอ
เพิ่นก็เลยมา
อากาศร้อนช่วงนี้ครับ
โอ้ดีแท้
เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ
ก็เฮ็ดดีตั่วเนาะ คันเฮ็ดบ่ดีสิได้เงินคน ต้องเฮ็ดดีดีเนาะ 300พู้นน่ะ
เกียร์เกียร์
เจ้าของเพิ่นก็ใจดีครับมื้อนี้
ตาเขา
เตรียมตัวเดินทาง ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เพจจริง
ผู้ใด
ผู้ติดตาม 340,000 เกือบ5แล้วครับ จะมีเพจปลอมอยู่ครับ
มันฮ้อน
อุ๋งอิ๋งร้อยล้านอิหยังนะเพจปลอมนะครับคนติดตามแสนกว่า
ไว้ อ๋อ คืนกระเทิน
ลงคลิปคือกันเบิดเลยท่าดูดอย่างเดียวครับเพจปลอม อุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านเพจปลอมครับตัวนั้น เบิ่งดีๆครับ เดี๋ยวพี่น้องสิหลงทักเข้าไปข้อความโอนมาลัยโอนเงินครับ เวลาโอนพี่น้องก็ต้องเบิ่งนำครับต้องเป็นชื่อแม่หน่อยครับ มนฤดีเท่าอุดมถ้าบ่ซั้นก็บ่แม่นครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ไป
ปะ